สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับเป็นเสื้อสีชมพูอ่อนนะครับสีที่ น้องที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ชื่นชอบนะครับแล้วก็ เรื่องราวที่พูดถึงในวันนี้เนี่ยโอ้โหไม่นำมาพูดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่า ในเมื่อผมเอ็นดูน้องและน้องประสบความสำเร็จได้รับโอกาสดีๆเพิ่มขึ้นมาอีกเนี่ย โอ้โหจะปล่อยให้ผ่านเลยไปมันไม่มีทางเป็นไปได้เนาะยังไงก็นำมาเล่าต้องนำมาเล่าสู่กันฟังมา ชื่นชมมาร่วมแสดงความยินดีมาสดุดีให้เกียรติน้องอยู่แล้วนะครับก็ โอ้พูดมาสักขนาดนี้แล้วนะครับปกคลิปก็บอกอยู่อาดูหลังเสื้อเป็นธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติก่อนนะครับ ก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากน้องเอมมี่ออนนิชาพรหมสุภา สมาชิกรุ่นที่สี่ของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท และน้องก็อยู่ในฐานะโอชิของผมด้วยอยู่ในฐานะ ผู้ที่จะมารับช่วงเดินต่อในตำแหน่งสำคัญของผมในอนาคตด้วยแล้วก็ณตอนนี้เรียกน้องเอมมี่เฉยๆไม่ได้แล้วต้องเรียกว่าท่านรองนะครับเพราะว่าน้อง ได้รับการแต่งตั้ง เลื่อนขั้นให้เป็นรองกัปตันทีม เอ็น ไฟว์ อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับก็โอ้โหตอนประกาศมาผม ผมดีใจมากๆนะคือมันก็มีเสียงลือเสียงเล่าอ้าง เอ่อ มานานพอสมควรนะแต่ผมก็รู้สึกว่าเอ้ยเราก็ไม่ชัวร์ไงแล้วก็ไม่อยากหวังสูงด้วยเพราะบางที ที่ผ่านมาอะไรที่เก่งๆไว้ก็ผิดหวังมาเยอะแล้วนะครับก็รอ รอให้แบบเป็นทางการดีกว่านะครับแล้วก็พอ อ่ามีการประกาศขึ้นมาอย่างเป็นทางการเนี่ยโอ้ผมดีใจมากๆนะครับดีใจที่สุดจริงโอ้มีความสุขมีความสุขนะครับช่วงนี้แบบ ผมตามวงอย่างมีความสุขมากๆเลยนะแบบอะไรอะไรมันค่อนข้างเข้าทางผมเยอะมากๆนะครับแล้วก็ อ่ะก็ต้องมารู้พูดสรุปเรื่องราวของการเป็นรองกัปตันทีม เอ็น ไฟว์ ของน้องเอมมี่ในครั้งนี้สักนิดสักหน่อยก็แล้วกันนะครับไม่หน่อยละเยอะเลยนะครับก็ได้เต็มๆแน่ๆหนึ่งคลิปเต็มนะครับก็ จุดเริ่มต้นนะคือพอพอน้องได้ได้ได้เป็นกัปตันอย่างเป็นทางการแล้วรับการประกาศเรียบร้อยแล้วเนี่ย น้องก็มาไลฟ์ พูดคุยกับแฟนคลับนั่นแหละเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับแฟนคลับจะได้ร่วมแสดงความยินดีกับน้องด้วยแล้วก็ น้องก็พูดแหละว่าเออสมัยที่น้องแบบยังเป็น สมาชิกทีม เอ็น ไฟว์ เฉยๆเนี่ยจริงๆก่อนหน้านั้นน้องก็บอกอยู่แล้วว่าแบบเฮ้ยน้องชอบทีม เอ็น ไฟว์ นะครับมันเหมือนเป็นทางของน้องตอนไป ออดิชั่นเนี่ยเออน้อง น้องทำ บี ทรี อาจจะไม่ได้ดีมากแต่น้องแบบเออตอนสอบ เอ็น ไฟว์ เนี่ยน้องเต็มที่มากๆแล้วก็ชอบมากๆในหลายๆเพลงหลายๆด้านในหลายเรื่องนะครับแล้วก็ สุดท้ายน้องก็ได้สามารถเลื่อนขั้นเข้ามาติด ใน ในการเป็นสมาชิกทีม เอ็น ไฟว์ ในที่สุดเนาะก็ต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นน้องก็มาจาก เอ็น ไฟว์ ด้วยแหละไปร้องเพลงบันทึกรักจากไดอารี่ถึงสองสามครั้งเนาะแล้วก็ นี่แหละสุดท้ายก็ได้เลื่อนขั้นจนได้นะครับแล้วก็ พอเลื่อนขั้นมาเนี่ยอ่ะเวลามันก็มีเรื่องของการ เรียนการ อะไรกันใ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 นคลาสเนาะของของของทีมนั่นแหละนะครับแล้วน้องก็บอกว่าเออบางทีน้องก็ไม่ค่อย โอเคสักเท่าไหร่ที่ว่าเวลาเรียน เวลาครูสอนเนี่ย ก็จะจะมีบางคนที่แบบพูดคุยกันเวลาครูสอนน้องรู้สึกไม่ไม่ค่อยโอเคเออเนี่ยอันนี้คือความคิดของเด็กเรียนนะแล้วก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องมากๆด้วยนะครับที่น้องคิดแบบนี้น้องก็รู้สึกว่า โว้อยากมีอำนาจอะไรสักอย่างที่จะแบบเข้ามาเปลี่ยนแปลงอะไรตรงนี้ได้บ้างเนาะ ก็ น้องก็เก็บไว้อยู่ในใจแหละจนอยู่มาวันหนึ่งก็ เออ พี่ฟางกัปตันทีม เอ็น ไฟว์ คนปัจจุบันเนี่ยก็มาพูดกับน้องว่าเออ อยาก อ่า ให้เอมมี่ได้ได้ได้เป็นรองกัปตันทีมน้องก็ตกใจ <laughs> นะครับเพราะว่า เออ ให้เป็นจริงๆหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับน้องก็ตกใจอยู่พอสมควรแหละแต่ว่า อ่ะทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วว่าเอมมี่เนี่ยเขา เขาเขาทำทุกโอกาสเต็มที่ที่สุดอยู่แล้วถ้าให้โอกาสอะไรน้องมาน้องเต็มที่เสมออย่างที่บอกไปบันทึกรักจากไดอารี่เนี่ยได้โอกาสมาก็ทำ หน้าที่ได้ดีเยี่ยมมาตลอดเลยจนโอกาสมันก็เข้าหาน้องมาเรื่อยๆหรือว่า ในช่วงที่น้องอาจจะไม่ติดเพลงอะไรเลยอยู่พักนึงแล้วก็มีโอกาสเข้ามาให้ประกวดร้องเพลง เอ่อของ โฟร์ตี้เอท Group เนี่ยน้องก็ลงออดิชั่นแล้วก็พาทำให้ตัวเองแบบ ได้ไปร้องเพลงที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็โอกาสต่างๆก็หลั่งไหลมาจนถึงทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย น้องเอมมี่ก็ไม่ ไม่ได้ปฏิเสธนะครับแล้วก็มีการ ทำงานกันแบบลับๆอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะเท่าที่ฟังจากไลฟ์น้องนะครับว่าแบบเออน้องก็ได้ลองแบบจัดเซตเขาเรียกว่าจัด member ใส่เพลงอะไรเงี้ยวาง อะไรก็ว่ากันไปในในแต่ละ unit เนี่ยอะไรก็ได้ พี่ฟางก็ให้ทดลองทำอยู่แต่ว่าอันนี้ผมไม่รู้นะว่าแบบ เอพี่ฟางกับเอมมี่รู้แค่สองคนหรือเปล่าแล้วสมาชิกในทีมรู้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องไปถามสอบถามสมาชิกในทีมอีกทีหนึ่งนะครับก็ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่น้องก็ออกตัวเนาะว่าแบบเอ้ยน้องอาจจะไม่ใช่คนดุคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเออกัปตันรองกัปตันอะไรเงี้ยมันก็ไม่ต้องจำเป็นต้องดุเสมอไปเรื่อง ผมก็มองว่ามันมีเรื่องของความคิดสร้างสรรค์เรื่องของอะไรต่างๆ แล้วผมก็มองว่า เออ ในวันที่ ในวันที่ อ่า เนี่ยอ่ะเขามีประกาศมาสองตำแหน่งใช่ไหมเอมมี่เป็นรองกัปตันทีม เอ็น ไฟว์ แล้วก็ มารีนเป็น รองกัปตันทีม บี ทรี ซึ่งแต่เดิมเนี่ยมารีนคู่ควบสองทีมใช่ไหมครับ ตอนนี้พอไปเป็นรองกัปตันฝั่งนู้นแล้วมารีนก็ จะไม่อยู่ในทีม เอ็ม ไฟว์ และซึ่งแน่นอนว่า ตำแหน่งตัวเชื่อมเกมของ เอ็น ไฟว์ เนี่ยจะหายไปนะครับ จะหายไป เพราะว่าอ่ะแต่เดิมมีพี่จี้ที่เชื่อมทุกรุ่นเข้าหากัน แล้วก็มารีนก็มารับช่วงต่อตรงเนี้ยอย่างแบบสนิทมากๆ แล้วตอนนี้มันหายไปอีกครั้งแล้วแต่ผมก็มองว่า เออ นี่ก็น่าจะเป็นโอกาสอันดีแหละที่ เอมมี่จะเข้ามารับหน้าที่เชื่อมเกมตรงนี้แทน เพราะว่าตัวของน้องเองก็ อย่างที่คนทราบกันดีว่าน้องเขาก็เป็นตัวเชื่อม ความสัมพันธ์ของ member ในกลุ่ม Chapter Next ให้แบบสนิทสนมกันเนาะตั้งแต่แบบสมัยเข้าวงใหม่ๆแล้วอ่ะก็เป็นรุ่นสี่กับรุ่นสอง ซี จี เอ็ม เนี่ยก็สนิทกันมากๆ น้องก็สนิทกับ member ฝั่ง ซี จี เอ็ม อยู่หรือว่าพอรุ่นห้าเข้ามาน้องก็อาสามาเป็นแบบหัวหน้าแก๊งรุ่นห้าเงี้ยพอรุ่นหกเข้ามาเนี่ย น้องหลายๆคนก็อยู่ที่โรงเรียน เดียวเรียนอยู่ที่โรงเรียนเดียวกับเอมมี่และเอมมี่เป็นพี่โตสุดในโรงเรียนนั้นเนี่ยก็แบบ เออผมก็มองว่า เอมมี่เข้ามาทำหน้าที่เชื่อมเกมต่อจาก เอ่อมารีนได้อย่าง แน่นสนิทอย่างแน่นอนน่าจะออกมาดีมากๆอย่างแน่นอนนะครับก็ถือว่าการไม่ปฏิเสธโอกาสในครั้งนี้ของเอมมี่เนี่ยผมว่าจะส่งผลให้น้อง เติบโตได้รับโอกาสอะไรที่มันเยอะแยะมากมายมากขึ้นอีกในอนาคต แน่นอนในวงนะครับ อ่ะมาว่ากันต่ออีกหนึ่งเรื่องอีกหนึ่งเรื่องนี้อาจจะเป็นเฉพาะตัวสำหรับผม สักหน่อยนะครับก็ อย่างที่คนทราบกันดีผมก็ออกตัวมาแล้วว่าเออถ้าสมมุติว่าน้องโยเกิร์ต คามิโอชิของผมทางฝั่งวงม่วงคนปัจจุบันเนี่ยเขาจบการศึกษาจากวงเมื่อไหร่เนี่ยผมก็จะยกตำแหน่งนี้ให้น้องเอมมี่มา รับช่วงเดินต่อ นะครับซึ่ง ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเออ ก็จะเห็นว่าแบบ มีโยก็จะมีเอมมี่ไปออกงานด้วยกันอยู่ตลอดผมก็จะค่อนข้างฟินนะ แต่ว่าเอองานเนี้ยมันเป็นเหมือนเป็นงานงานแรกเลยมั้งที่แบบมีเอมมี่แต่ว่า ไม่มีโยหมายถึงว่างานแลมดอนแบสนะครับคืองานเนี้ยพี่โยเขาติดงานที่มหาลัยก็มาร่วมงานไม่ได้ก็จะเป็น น้องเอมมี่เนี่ยมา มาอยู่ตรงนี้นะมันก็ตามหน้าที่น้องอยู่แต่ผมมันก็กลายเป็นว่าเออมันก็เหมือนกับว่าเอ้ยโยไม่อยู่เอมมี่ก็จะขึ้นมาแล้วผมก็รู้สึกว่า เออเอมมี่ก็ทำหน้าที่สร้างรอยยิ้มสร้างความสดใส สร้างอะไรให้ผมรู้สึกฟินมีความสุขได้ตลอดทั้งงาน Random Dance มากๆนะครับรวมถึงการที่ได้รับ การเลื่อนขั้นอะไรตรงนี้ด้วยก็ทำให้แบบผมมีความสุขไปมากเขาเรียกทำให้ผมมีความสุขมากไม่แพ้กับตอนที่แบบ โยเกิร์ตอยู่เลยก็เลยรู้สึกว่าเออไอ ตำแหน่งคามิโอชิในอนาคตที่น้องเอมมี่จะก้าวมารับช่วงเดินต่อเนี่ย น้องทำให้เห็นแล้วนะว่าแบบเอ้ยน้องน้องทำให้ผมมีความสุขได้มากๆนะครับก็ รอวันที่จะเกิดขึ้นจริงในอนาคตแต่ตอนนี้น้องพิสูจน์แล้วว่าน้อง ทำหน้าที่ได้ดีมากๆแล้วก็ อ่า ก็ต้องบอกว่าสุดท้ายยังไม่ได้พูดประโยคนี้เลยยินดีกับหนูด้วยนะจ๊ะกับการที่ได้เป็น รองกัปตันทีม เอ็น ไฟว์ และพี่เชื่อว่าทีม เอ็น ไฟว์ จะ โดดเด่นยิ่งใหญ่เกรียงไกรเฉิดฉาย เหมือนอย่างที่พี่ๆเขาทำไว้พวกหนูก็จะทำรับช่วงเดินต่อและทำหน้าที่ได้ อย่างดีไม่แพ้กันนะจ๊ะ อ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ